ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดฝากล่องดูน้องตั๊กแตนนะคะปาทังก้านะคะ โมจีน นะคะ เราก็เริ่มบ่มนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่นะคะ วันนี้ก็วันที่หนึ่ง ตรงนี้ก็คือบ่มมาแล้วสามวันนะคะ เรามาดูว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สังเกตดูนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องเนี่ยค่ะ <coughs> ก็ เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ไข่ไข่ของน้องนี่เริ่มโผล่แล้วเริ่มจะบวมเริ่มจะแตกแล้วนะคะ วิธีการนะคะในการบ่มที่จะให้น้อง เอ่อ เป็นตัวที่ที่ฝักนะคะ ก็คือ เราก็จะสังเกตดูหน้าดินตรงนี้นะคะ เราก็จะสังเกตดูหน้าดินนะคะว่าถ้าถ้าหน้าดินเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือมันมันก็คือชุ่มอยู่นะคะ เราจะต้องเปิดเช้ากลางวันเย็นนะคะ เพื่อให้น้องมีอากาศที่ ที่ที่ถ่ายเทนะคะ เนี่ยค่ะดูนะคะนี่คือไข่ของน้องนะคะ อันนี้คือ น้องก็เริ่มจะแตกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะลองขุดดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ขุยมะพร้าวนะคะ วิธีการก็คือเราได้ไข่มาเก็บไข่มานะคะเราก็จะเอามาใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่คือวิธีการนะคะ แล้วน้องก็จะ เอ่อเราก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า น้องนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ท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 ี่เอาขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างก็เริ่มแล้วค่ะ อีกสักประมาณ สองสาม วันนะคะ น้องก็น่าจะเป็นตัวแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราบ่มนะคะว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะครูกันก็จะใช้วิธีการนะคะ ใส่เข้าไปในกระสอบ ระวังที่สุดคืออย่าให้มดมันขึ้น นี่ค่ะวิธีบ่มนะคะครูกันก็จะเอาเข้ากระสอบแบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดฝานะคะ เปิดฝาเสร็จนะคะ ก็จะสังเกตดูขุยมะพร้าวนะคะ ถ้ามันแห้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะมันก็คือยังยังใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะครูกันก็จะจะดูแบบนี้นะคะ และวิธีการนะคะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าหน้าดินแห้งนะคะ อันนี้อันนี้ครูกันครูกันใส่กันมดนะคะ อ่านะคะ ถ้าสมมติว่าหน้าดินแห้งนะคะ เราก็จะใช้ วิธีการก็คือเราก็จะพรมลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ป๊อกกี้นะคะ แบบนี้ พรมลงไปในหน้าดินเลยนะคะ ให้ให้ชุ่มค่ะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าต้องต้องเปียกมากนะคะ เดี๋ยวก็ขุยมะพร้าวก็จะเอ่อ ก็จะกลืนน้ำเข้าไปให้มันชุ่มเองนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้น้องทั้งสองเลยนะคะ แต่ว่าคิดว่าแค่พอชุ่มเนาะน้องก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ ต้องหมั่นดูแลนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ให้น้ำนะคะ ให้น้ำเสร็จก็เข้ากระสอบเหมือนเดิมนะคะ